สวัสดีครับ wut มีดีมาฝากกินเที่ยวทำเนาะ พ้อกันอีกแล้วกับการ เผาถ่านเตา ไร้ควันนะครับ มื้อนี้ก็จะมาเว้าอธิบายเรื่องตัดไม้ ขนาดไม้ที่เอาเข้าเนาะ แต่สมัยก่อนผมส่ำนี้ผมสิผ่าเบิดครับนี่ เนี่ยไม้ซุมื้อนี้ผมสิผ่า ผ่า เอาขวานผ่าแล้วบัดนี้ หลังมาผมสังเกตแล้วมันก็มันก็ได้อยู่คือเก่าคันคันบ่เกิน แต่ส่ำนี้ผมก็เผาเดะนี่มาเบิ่งเนี่ย ส่ำนี้ก็มันหดลงแล้วมันก็สิประมาณหน่อยหนึ่งเนาะ ส่ำแข้ง ส่ำส่ำนั่น นั่นก็ใหญ่กว่า ขาโตพู้นล่ะเนี่ยครับมันก็เป็นถ่านเบิดคือเก่า มันอยู่กับไอ้ ไฟเราเข้าแต่ก่อนนี่ว่าบ่บ่มีครับบ่จั่งซี้ จั่งซี้มันสิบ่เอา มันสิ ผ่าเบิดเนาะ มันเสียเวลาผ่าบัดนี้ โอ้ ไปมา เอาเข้าสะเปะสะปะเลย อันน้อยอันใหญ่ก็เข้าเบิ่งเบิ่งผมผมอันบักใหญ่ปานนี้ผมก็เอาเข้านี่เห็นบ่ เนี่ย ใหญ่เดะ เพิ่นเข้าเอาเข้าเตาทั่วไปละ คันมันติดดีเนาะมันก็ติดเบิดล่ะครับไม้ส่ำนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ มันสิคันมันไหม้น้อยลงไปมันก็สิไหม้เร็ว กว่ากันอยู่ล่ะวะ แต่อันนี้ก็ เนี่ย จั่งซี้ไม้บักม่วงเนาะก็บักใหญ่เดะครับเนี่ยบ่แม่นน้อยน้อยเดะ เนี่ย พู้นน่ะ โอ้ยางมัน ผมก็เอาเข้าเลยนะตัดครึ่งแล้วก็ตัดแล้วก็เอาเข้าเลย ถ้าเบิ่งว่า มันสิไหม้ดีส่ำใด แต่มีช่วงหนึ่งไม้ ไม้ผักเกษตรเนาะส่ำเพี้ยส่ำขาส่ำหยังครับ ผมสิตัดให้มันได้พอดีแล้วประมาณเมตรสิบห้าเซนเมตรสิบเซน เอาเข้าเตา ก็ไหม้คือเก่าแหมไหม้ท่อนยาวก็ได้ บ่จำเป็นท่อนน้อย แต่คันเรามีไม้ผสมอะ ไป ท่อนน้อยท่อนใหญ่ผสมมันก็สิติดอันนั้นติดอันนี้มันก็สิเกิดความร้อน ผสมกันไปคันมีแต่อันใหญ่หลาย มันก็บ่มีไปตรงช่องมันก็เป็นช่องว่างหลายเนาะคันเราใส่เราก็มี ไม้น้อยไม้ใหญ่แซมกันไปมีช่องว่างน้อยลงไป มาเบิ่งเนาะใส่ไว้ก็ นี่ มันก็มีอยู่อันบักใหญ่ใหญ่หั้นนะ บ่ไหม้เบิด เอ้อก็เอาใส่ใหม่ แต่ว่าทาง เอาไว้ทางล่างบ่ค่อยไหม้เดะ ความร้อนมันสิอยู่ทางเทิง มันสิไหม้มั้ย เพราะ อากาศร้อนมันสิมักแล่นขึ้นข้างบน เผาถ่านคือกัน อากาศแล่นร้อนมันก็แล่นขึ้นข้างบนมันก็สิไหม้แต่ทางเทิงข้างล่างสิไหม้อบไปหมุนหมุนลงไปจั่งซี้ ก็ไม้แห้งนี่ ไว้ข้างล่าง ซุมนี้ผมก็ตัดไม่ไม่ ตัดไม้ใหม่ ก็เอาเสียมเอาแกมลงไปจะได้ถ่านงามครับ ซุมื้อนี้มันสิ เป็นไม้ใหม่มันสิ เอ่อนี่ เนี่ยไม้ ไม้บักม่วง มันสิเป็นถ่านงามมาไม้ไม้ที่บ่มันสิบ่แตกนะ แต่ถ้าเป็นไม้เก่ามันสิเป็นแตกแบบนี้ เป็นไม้แห้ง จะแตกมุน นี่ ที่เป็นไม้แห้ง แตกมุนง่ายนะ แต่ถ้าเป็นพวกไอ้เนี่ยมันจะเป็นแท่งมัน ถ้าเป็นไม้ไม้ไม้เอ็น ไม้ดิบมันไป แต่ไม้ยากคันบ่มีไม้แห้ง สำคัญให้มัน มีไม้แห้งอยู่ คันบ่เครื่องก็ เครื่องละดี นั่นมุมใส่ก็เจ็ดหนึ่งส่วนสามแต่คันเป็นไม้ ไม้ดิบ ไม้ดิบต้อง เบิ่งคลิปนี้เอาเอาเอาบักใหญ่ๆใส่ งวดนี้เตานี้เอาอันใหญ่ๆใส่นำแต่ธรรมดาแต่ก่อนผมสิเอาไม้ดิบนี่ผมสิเอาส่ำแขนลงไปนำเป็นไม้แก่นะ น้ำรองมื้อนี้ก็ตัดใส่ตัดใส่นี่เอา ไม้แก่แห้งใส่บัดนี้ เอ่อผสมถึงไม้ยูคา ตัดออกมาเฮ็ด คอกไก่คอกหยัง มันก็ยังไหม้อยู่คือเก่าแต่ว่าถามว่ามันไหม้ดีบ่ ก็บ่ถึงกับดีเด้อ คันไม้ใหญ่หลายนะ แต่เราก็ คร้านมาผ่ามาหยังมันเนาะ จั่งไม้แก่จั่งซี้มันก็มาผ่าบ่ไหวแล้วไม้แก่มันตาหลาย สำหรับหนึ่งก็ตัดให้มันสั้นๆกรอแกแลเอาใส่เอาก็ได้ ผมตัดใส่อันยาวๆเบิ่งหนึ่งหั้น บ่ไหม้เบิด ที่ใส่สองเที่ยมันก็มี มันก็พาซุมน้อยๆไหม้เนาะมันก็พาซุมน้อยซุมหยังไหม้ไป ความร้อน แต่คันถามว่าไหม้ดีรุ่นใดหั้น ไม้แข็ง ไม้แข็งสิส่ำแขนนี่ไหม้ดี ลงมา แต่คันไม้เบานี่ น่าๆก็ไหม้อยู่ ใหญ่ๆก็ได้ เดี๋ยว ผมสิพยายามเก็บความรู้แล้วก็ สิบอกต่อไป ผมว่าแนวผมเผา ทั่วไปเนาะผมก็จับได้อันใดผมก็ใส่แต่พืชแหละ แต่คันอันนี้ก็ใหญ่ๆแหน่ก็สับผ่านี่ก็ดี บ่ผ่าก็ได้คือเก่าก็ว่า ก็เห็นคลิปอื่นเพิ่นผ่าเนาะแต่ก่อนผมสิผ่าเบิด แต่หลังมาผมบ่ผ่าแล้วใส่ใส่ใส่อย่างเดียวไหม้ก็ไหม้บ่ไหม้ก็เอาเผาไหมว่าจั่งซี้ ครับ เอาง่ายๆชีวิตนี่ อย่าให้มันยากเขาว่าคันมันยากมันบ่แม่น พ่อใหญ่โจจันใดแล้วยังว่าอย่าจนจันใด เอาง่ายๆแต่ก็อย่าไป ยากเกินไปง่ายเกินไปก็บ่ดี บ่มีหยังมักดีดอกชีวิต มันไม่ใช่ของเราครับ ชีวิต เบิ่งขั้นตอนเล่นขี้บัดนี้ เล่นขี้ครับขี้ตม เฮ็ดบ่นี่เนาะ ตรงพอเราปิดแล้วก็ ขี้ตมมันเลียดเลาะฝา เลียดเลาะฝาเลาะข้างอันนี้ ที่มันเป็นรูฟิวนี่แหละ เราจั่งสิเอาดิน เอาดินทรายดินนี่ โรยเทิงบัดนี้ บ่โอบบ่ให้มันมีรูฟิวเลย แต่คันยามมันแตกดินขี้ตมแตกมันก็สิฟิวออกมาก็เอาขี้ทราย ขี้ทรายน่ะโรยโอบโอบไว้ยามนั้นดินทรายมันสิเป็น เม็ดน้อยมันสิไหลเข้าไปปิดปิดปิดเนาะ นี่ก็เอาดินทรายตักดินทรายใส่ จุเตา